สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปในคลิปนี้เราจะมาในข้อที่ว่า คุณมีศัตรูในที่ลับ หรือว่า คนที่เขาไม่แสดงตัวตนว่าเขาไม่ชอบคุณหรือเปล่านะคะแล้วเขาเคยทำอะไรกับคุณบ้าง หรือว่าทำอะไรที่แบบคุณไม่รู้ตัวนะคะส่งผ่านพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe และแชร์นะเดี๋ยวเราจะมาเปิดโปงนะศัตรูในที่ลับของคุณกันนะคะ ตรวจสอบลัคนาราศีของคุณและศัตรูในที่ลับของคุณนะคะ คุณอาจจะไม่รู้ตัวว่าเขาเป็นใคร หรือว่าอาจจะรู้แต่เขานะไม่แสดงตัวตนนะไม่เปิดเผยพฤติกรรมบางอย่างนะคะ อาจจะทำอะไรที่มันลับหลังคุณเนาะ มีแอริสราศีเมษธาตุไฟจูปิเตอร์คนที่เกิดในวันพฤหัสธาตุดิน แอร์ธาตุลมมิถุนตุลกุมซักซิทเรียสราศีโรชาธาตุไฟ พระเซสราศีมีนชาวธาตุน้ำนะคะ เจมินายราศีมิถุนธาตุลม แล้วก็มาราศีเมษราศีพิจิก ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณและศัตรูในที่ลับของคุณนะคะ มี หนึ่ง สิบสอง สามสิบแปด ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เก้า แล้วก็สิบเจ็ดนะคะ เรามาดูอักษรย่อ จะเป็นคนที่ ที่คุณนะคะ คิดไว้ในใจนึกไว้ในใจหรือเปล่าเนาะ แรนดอมเป็นคลิปพลังงานรวมนะคะ อาจจะไม่ตรงกับทุกคนทุกท่าน มีตัว A S C Z ตัว T นะคะศัตรูในที่ลับของคุณ หรือว่านะอาจจะเป็นตัวคุณด้วยเนาะมีทั้งพลังงานของคุณ และศัตรูในที่ลับของคุณนะคะ U M V S O R O N L นะคะศัตรูในที่ลับของคุณ สามารถกดพอสหยุดที่หน้าจอนะคะตรวจสอบอักษรย่อ ชื่อจริงชื่อเล่นของคุณและศัตรูในที่ลับของคุณ และตรวจสอบราศีนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการกด subscribe แล้วก็ไลค์แชร์เนาะ เรามาดูนะว่าพลังงานของคุณ นะคะ ตัวตนของคุณเป็นคนยังไงนิสัยยังไงนะคะทำไมถึงมีศัตรู นะคะโดยที่แบบ เราไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะคะ เราหน้าหมั่นไส้ตรงไหนนะมีคนเขาไม่ชอบนิสัยของเราไม่ชอบพฤติกรรมของเรานะคะ หรือว่าเราสวยกว่าเขาอะไรเงี้ยนะคะเขาก็จะคิดไม่ดีกับเราเนาะ แต่เขาไม่แสดงตัวตนนะคะ ศัตรูในที่ลับนี้เขาจะไม่แสดงตัวตนแต่เขาจะแอบทำอะไรที่มันลับหลังคุณนะคะไม่เปิดเผยนินทาว่าร้ายคุณนะคะ แล้วก็ไปพูดไปเล่าเรื่องราวของคุณกับคนอื่นเงี้ยนะคะ แต่กว่าคุณจะรู้ตัวนะว่าเขาเป็นศัตรูของคุณนะ ก็คงจะมีคนมาเล่าให้คุณฟังนั่นแหละนะ ฉะนั้นเราใช้ชีวิตอยู่กับ สังคมของเราเนี่ยนะ ก็ต้องระมัดระวังอะไรที่ควรพูดหรือว่าไม่ควรพูดนะคะ พลังงานของคุณตัวตนของคุณเป็นคนอย่างไรนะคะ ห้าคทา อืม มีคนไม่ชอบคุณเยอะแยะมากมายเลยเนี่ยนะคะ ทำไมล่ะ The Hangman in Reverse นะคะ คือแบบมีเพื่อนๆสังคมรอบข้างไม่ชอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็เหมือนกับมีการพูดใส่ร้ายป้ายสีคุณด้วยแหละ คุณไม่ได้ คุณไม่ได้รับความยุติธรรมนะคะ ในสิ่งที่คุณเป็น ในสิ่งที่คุณทำ มันเหมือนกับคือสิ่งที่คุณทำเนี่ย เขาไม่ อืม เรียกว่า มันเป็นการพูดหรือว่าเป็นการทำที่บุคคลรอบข้างสังคมรอบข้าง เห็นว่าคุณทำสิ่งเหล่านี้แล้วคุณร่ำรวย คุณประสบความสำเร็จนะคะ คุณทำแบบนี้แล้วคือมันเหมือนกับอาจจะเป็นงานบริการนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าคำพูดของคุณผลงานของคุณ เป็นที่ถูกตาถูกใจของลูกค้านะคะ แล้วก็หรือว่าถ้าแบบทำงานโซเชียลก็จะมีผู้ติดตามหรือว่า Subscribe เยอะนะคะ หรือว่ามีชื่อเสียงโด่งดัง หรือว่าทำงานสายงานอื่นๆนะคะ ก็ได้รับคำชื่นชมจากหัวหน้าเพื่อนร่วมงาน เพราะว่าคุณอะมีความเก่งนะในความรู้ความสามารถเฉพาะด้าน แต่ศัตรูของคุณเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าคุณไม่เก่งหรอกนะคะ มีการที่แบบเหมือนไม่ชอบอะ ฉันไม่เห็นว่าผลงานของมันอะนะคะ ประมาณแบบเรียกตัวของคุณนะคะว่ามันอะ ผลงานของมันไม่เห็นจะดูดีเลย คือไม่ทำ ทำไมไม่ทำแบบนี้ล่ะ ทำไมไม่พูดแบบนี้ล่ะ หรือว่าถ้าเป็นหมอดูก็ดูดวงไม่แม่นหรอก ประมาณนี้ หรือว่าถ้าแบบคุณแสดงออกผลงานอะไรออกไปนะคะ ให้ลูกค้าหรือว่าคนอื่นๆ เขาก็จะพูดประมาณนี้แบบว่า ทำแบบนี้สิ แบบนั้นน่ะ ไม่มีใครชอบหรอก ไม่มีใครซื้อหรอก ไม่มีใครเอาหรอกนะคะ หรือว่า เอ่อ หัวหน้างานนะ คนที่เหมือนกับรู้สึกว่าตัวของคุณเนี่ย ไม่ทำตามคำสั่งเขา หรือว่าไม่ วาดแผนงานหรือว่า ทำตามคำสั่งของเขานั่นแหละนะขัดขืนคำสั่งของเขา มันมีอคติอยู่อะนะคะ บอกว่าคุณเนี่ยขายไม่ได้หรอกทำไม่ได้หรอกนะไอ้ที่รวยมาเนี่ย ก็เพราะว่าเหมือนกับฟุกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ความรู้ความสามารถที่เก่งมาเนี่ยก็คือเก่งไม่จริงรู้ไม่จริงนะคะตัวเขาต่างหากที่รู้กว่าเก่งกว่าประมาณนี้มันก็จะมีการเปรียบเทียบนะคะแต่ที่ไหนได้ตัวคุณเนี่ยสามารถที่จะเหมือนกับทำให้คนอื่นชื่นชมในผลงานของคุณนะแล้วก็มีคนที่แบบเขาเห็นในความดีของคุณเห็นในผลงานของคุณเนี่ยนะคะ เอ่ออาจจะเป็นคนอื่นๆคนไกลเลยนะคะเป็นลูกค้าที่แบบเป็นลูกค้าไกลๆอย่างเงี้ยนะคะที่เห็นในเรื่องของความสามารถของคุณแต่ตัวของศัตรูของคุณเนี่ยนะคะ เรียกว่าเหมือนเบะปากมองบนนะในผลงานของคุณเลยโอ๊ยขายไม่ได้หรอกนะพอคุณขายได้มาก็เหมือนกับอืม ก็แค่นั้นแหละอะไรเงี้ยนะคะก็ไม่มีความยินดี กับผลงานของคุณนะไม่ชื่นชม ชีวิตของคุณนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าคอยที่จะขัดขวาง ความโดดเด่นของคุณเนี่ยนะคะ ด้วยพลังงานของคุณนะรู้สึกว่าคือคนใกล้ๆตัวจะไม่ชอบนะในตัวคุณแล้วก็ไม่ชื่นชมในตัวคุณแต่มักที่จะมีคนที่แบบอยู่ไกลๆอ่ะนะคะที่เขาจะติดตามผลงานของคุณแล้วก็สนับสนุนคุณทำให้คุณเหมือนกับมีชื่อเสียงแล้วก็โดดเด่นคุณไม่ได้รับความยุติธรรมกับงานกับสิ่งที่ทำเลยอ่ะผลงานมันออกมาดีคุณเป็นคนดีคุณเป็นคนซื่อสัตย์ นะคะแต่เพื่อนๆสังคมใกล้ตัวเนี่ยไม่สนับสนุนไม่ช่วยเหลือนะคะกลับไปชมอีกคนนึงที่แบบทำนิสัยไม่ดีประมาณนี้ นะคะคุณก็เลยรู้สึกว่า คือมันเหมือนกับ ตัวของคุณไม่ได้รับ ความยุติธรรมในด้านนี้แต่มันจะทำไงได้ล่ะนะก็ต้องยอม ในเมื่อคนใกล้ตัวไม่สนับสนุนนะไม่ช่วยเหลือไม่เป็นไร นะแต่เราไปทำงานสิ่งอื่นนะไปทำอยู่ที่ไกลๆก็ได้นะไม่เห็นความสำคัญเราไม่เป็นไรนะนะประมาณนี้เนาะหรือว่าคุณอาจจะเป็นคนดีนะคะมีความกตัญญูต่อพ่อแม่ต่อครอบครัวแต่พ่อแม่อาจจะเหมือนกับว่ารักน้องมากกว่า ประมาณนี้ก็ได้ นะหรือว่าคุณอาจจะเหมือนกับทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคนอื่นๆเหมือนเสียสละทุกอย่างเลยแต่คนอื่นมองไม่เห็นในความดีของคุณนะคะ โดยเฉพาะ ศัตรูของคุณคนใกล้ตัวเนาะ รู้สึกว่าเขาจะแบบคือไม่ชอบในสิ่งที่คุณทำอะนะคะ มาดูซิว่าศัตรูในที่ลับของคุณเขาเป็นใคร พลังงานของเขาเป็นใครนะคะ เขามีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันอะไรกับคุณนะคะ แล้วเขาจะทำอะไรกับคุณบ้าง ศัตรูในที่ลับของคุณนะคะ มีพลังงาน อย่างไรเขาเป็นใคร พลังงานของศัตรูในที่ลับของคุณนะคะแปดดาบ โอ้ เขาไม่เปิดเผยตัวตนนะคะ เขาไม่เปิดเผยตัวตน เขามีเดอะสตาร์เนี่ย เขาอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงในระดับหนึ่ง ในสังคมของเขาในงานที่เขาทำนะคะ แล้วก็ The High Priestess เป็นคนลึกลับด้วย เป็นคนมีชื่อเสียง เป็นคนสวย เป็นคนหล่อนะคะ เป็นคนลึกลับไม่เปิดเผยตัวตนนะคะ เป็นคนดูมีเสน่ห์ นะคะ พูดจาแบบกำกวม นะคะ เออ แล้วก็เหมือนกับว่าจริงๆแล้ว ถ้าแบบอยู่ในสังคมก็อาจจะมีความโดดเด่น แต่เป็นคนที่ชอบเก็บตัว นะคะ ชอบ ชอบเหมือนกับ จริงๆแล้วถ้าคุณเห็นภายนอกนะคะ แบบคุณเดินไปทักทายเขา เขาก็จะมีความที่เหมือนทักทายคุณสนุกสนานนะคะ ปกติ แต่พอภายในของเขาเนี่ยคือแบบเขามีอารมณ์ที่แบบอารมณ์โกรธ อารมณ์โมโหร้ายนะ อารมณ์โกรธเกลียด อารมณ์ผิดหวัง อารมณ์เสียใจนะคะ ใน เกี่ยวกับในเรื่องของที่เขาได้รับอ่ะ น่าจะเป็น เรียกว่าเขา มีความรู้สึกว่าตัวเขาทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง แล้วเขาไม่โดดเด่น นะ ไม่ ไม่ได้รับชื่อเสียงหรือว่าไม่ได้รับความสำเร็จเท่าที่ควร แต่เขาก็มีชื่อเสียงนะ มีความสำเร็จมากๆนะคะ ก็ถือว่าอยู่ในระดับของการที่ต้นๆนะคะ ถ้าแบบทำอาชีพเดียวกันกับคุณก็พอที่จะมีคนรู้จักเขาแหละ แต่เขารู้สึกว่ามันไม่พอ นะคะ เขาอยากดังกว่านี้ อยากเด่นกว่านี้ อยากมีชื่อเสียงกว่านี้ อยากประสบความสำเร็จกว่านี้ เพราะว่าอะไร ผลตอบแทนที่เขาได้รับ นะคะ หรือว่า feedback ของบุคคลรอบข้าง สังคมรอบข้าง ไม่ให้ความสำคัญ กับเขาสักเท่าไหร่นะ แต่สิ่งที่เขาได้รับคือมัน มันเหมือนกับว่าความรู้ความสามารถเขาเท่านี้ หรือว่าเขาเพิ่งเริ่มต้นทำงานตรงนี้ นะคะ หรือว่าเขาเพิ่งสร้างช่องนะในโซเชียลอย่างเงี้ย ก็อาจจะมีคนติดตามยังไม่ถึงหมื่นนะคะ แต่มีความรู้สึกว่าคือเขาอยากจะดังมากกว่านี้ เฮ้ย ฉันต้องดีกว่านี้สิ ทำไมถึงไม่มีคนมาติดตามฉันเลยนะ เขาจะมีความรู้สึกแบบเนี้ย หรือว่าผลงานที่เขาทำเขารู้สึกว่ามันดีแล้ว มันต้องขายได้ราคานี้สิ แต่นะคะ ใน ภาพลักษณ์ที่คนอื่นมองหรือว่าลูกค้ามองก็รู้สึกว่าเออควรให้ราคาแค่นี้นะประมาณเนี้ย แต่ในตัวของคนคนนี้รู้สึกว่าเฮ้ยภาพฉันสวยมากนะฉันต้องได้ราคาประมาณ หนึ่งพัน บาท นะประมาณเนี้ย แต่พอลูกค้ามาซื้อลูกค้าขอซื้อแค่แปดร้อยอย่างเงี้ยนะ คือมันเหมือนกับว่า เขารู้สึกว่าผลงานของเขาหรือว่าชีวิตของเขาดวงของเขา ความสำเร็จของเขาควรที่จะสำเร็จมากกว่านี้ ดังมากกว่าคุณ เพราะเขารู้สึกว่าเขามีความเหนือกว่าคุณ เก่งกว่าคุณนะคะ ก็เลยเหมือนกับว่า ถ้าแบบ เอ่อ คุณกับเขาเดินผ่านไปผ่านมาเนี่ย เขาก็มีความรู้สึกว่าตัวเขาเนี่ยในใจนะคะ คิดว่าเขาต้องเก่งกว่าคุณอ่ะ เขาอยู่ก่อนคุณ เขามาทำงานก่อนคุณ เขารู้ทุกอย่างมากกว่าคุณ เขาชำนาญมากกว่าคุณนะคะ มีความที่แบบรู้สึกเปรียบเทียบกับคุณแล้วนะคะ เขาต้องได้ดีกว่าคุณสิ อารมณ์นี้นะคะ นี่คือความรู้สึกในใจของเขานะคะ ศัตรูในที่ลับของคุณ และพลังงานของเขานะคะ ศัตรูในที่ลับของคุณ สิบเหรียญเป็นคนที่มีครอบครัวแล้ว เป็นคนที่มีครอบครัว นะคะ แล้วก็มีในเรื่องของ ปัญหาเอ่อในครอบครัวด้วยนะคะ แต่รู้สึกว่าเขาไม่เปิดเผย เขาไม่ได้พูดถึงครอบครัวของเขา นะ เขาไม่ได้พูดถึงการที่แบบ เอ่อภรรยาสามีของเขา หรือว่าคนในครอบครัวของเขาเนี่ย ไม่มีความสุข นะคะ ไม่มีความสุขหรือว่าไม่ยินดียินร้าย กับรายได้กับสิ่งที่เขาทำ แล้วก็ไม่ชื่นชมไม่ช่วยเหลือด้วยนะ ก็รู้สึกว่าอนาคตของเขาเนี่ย คือแบบ คือเขาก็อยากจะวางแผนอนาคตของเขานะคะ แต่สามีของเขาหรือว่าคนรักของเขา หรือว่าคนในครอบครัวของเขาเหมือนไม่ช่วยเหลือเขาเลยนะ เหมือนมาเป็นภาระ เหมือนมาเป็นเจ้ากรรมนายเวรให้กับเขา นะ คนคนนี้นะ มีความเครียดในเรื่องของการที่แบบ เฮ้ย ฉันแต่งงานมาเพื่ออะไรเนี่ย ฉันมีสามีทำไมเนี่ย นะ รู้สึกว่าสามีแบบไม่ช่วยเหลืออะไรเลย หรือว่าครอบครัวทำไมถึงไม่มีความสุขเลย ทำไมไม่รวยสักทีนะคะ ประมาณนี้คือแบบมีปัญหาในเรื่องของครอบครัว ในเรื่องของความรักนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนกับ คืออยู่ด้วยกันไปอย่างนั้นแหละนะคะ ไม่มีความสุข นะ ประคับประคองกันไปช่วยเหลือกันไป หรือว่ามีความรับผิดชอบร่วมกันก็ได้นะคะ ก็รู้สึกว่าอนาคตเขาเหมือน มีความคิดที่อยากจะเลิกกับคนรักของเขา แยกกันอยู่นะ หรือว่าหย่ากัน คนคนนี้นะคะ ซึ่งเขาไม่ได้บอกใคร และคนคนนี้นะคะ ศัตรูในที่ลับของคุณ ภายนอกเขาจะเหมือนกับว่าเป็นคนธรรมะธรรมโม เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะ เป็นคนจิตใจดี มีเมตตานะคะ แต่พฤติกรรมของเขานะคะ เอ่อ ในใจของเขาเนี่ยประมาณที่เหมือนกับว่า คือ โอ๊ย ทำไมต้องทำดีกับคนนี้ด้วย ทำไมต้องเป็นคนดีด้วย ทำไมต้องขยันด้วยเนี่ย เหนื่อยจะตายอยู่แล้ว คือแบบ ในใจก็บ่นนะคะ แต่คือข้างนอกก็คือต้องทำอ่ะนะ เพื่อที่จะคีปลุกตัวเอง ให้คนอื่นได้เห็นว่าฉันขยันนะ ฉันเก่งนะ ฉันเป็นคนดี เออ ใครไม่ทำก็ช่าง ประมาณนี้นะ แต่เหมือนกับว่าคือด้วยความที่จะต้องทำให้คนอื่น มองว่าตัวเองเป็นคนขยัน เป็นคนดี เป็นคนจิตใจดีนะ ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ แล้วก็ หรือว่า เหมือนกับว่า หน้าที่การงานที่แบบเหมือนถูกเพื่อนเอาเปรียบเงี้ย แต่คือ เหมือนกับทำตัวเหมือนเป็นคนดีอะไม่บ่นไม่พูด นะคะ แต่ใจจริงแล้วคือแบบบ่นนะยุบยิบยุบยิบอยู่ในใจแล้วก็โมโหด้วยนะมันจะอยู่ที่สายตาของเขาแล้วก็ความรู้สึกของเขาเฮ้ยเบื่อเฮ้ยเบื่อประมาณเนี้ยนะคือแต่คือด้วยจะต้องคีปลุกภายนอกว่าไม่มีปัญหาอะไรกับใครฉันยอมทุกอย่างฉันทำได้สีทนได้แต่ในใจคือแบบอืมอย่าให้ฉันแบบได้ด่านะ <laughs> ประมาณนี้นะคะเก็บความรู้สึกไว้ในใจโมโหไว้ในใจ นะคะแล้วก็ไม่แสดงออกความรู้สึก ประมาณที่แบบจริงๆแล้วก็คือเป็นคนที่ อยากจะด่าอยากจะบ่นแหละนะคะรู้สึกว่าคือทำไมฉันต้องเป็นคนดีด้วยวะเนี่ยนะคะคืออยากจะเลิกทำดีแล้วนะคะหรือว่านะคะ ในอีกรูปแบบหนึ่งคือ ศัตรูในที่ลับของคุณประมาณที่ จริงๆแล้วมีครอบครัวแล้วก็แต่งงานมีสามี แล้วนะคะแต่ ภายในนะคะหรือว่าบุคคลภายในหรือว่าคนที่รู้จักเขาเนี่ยรู้ว่าเขาแต่งงานมีครอบครัวแล้วแต่จริงๆแล้วเขาเลิกกันแล้วนะคะ เขาเป็นคนโสดเขาเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายนะคะแต่คนอื่น ยังรู้เพียงแค่ว่าเขานะคะมีครอบครัวมีสามีคอยช่วยเหลือเขานะคะแต่จริงๆแล้วคืออาจจะแยกบ้านกันอยู่นะคะอยู่คนละที่แต่อาจจะมีการไปมาหาสู่กันช่วยเหลือกันในเรื่องของการเงินเนาะ ก็ชีวิตครอบครัวไม่มีความสุขนะคะ เหมือนกับหย่ากันแล้วเลิกกันแล้วแต่มีในเรื่องของความรับผิดชอบร่วมกัน และศัตรูในที่ลับของคุณ จริงๆแล้วนะคะเขามีในเรื่องของการที่ลงทุน ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะทำงานที่แบบมันไม่สุจริต อืมทำงานที่เกี่ยวกับสีเทาๆอ่ะนะคะในเรื่องของการเงิน อาจจะขายหวย นะคะหรือว่าอาจจะขายลอตเตอรี่นะคะ แล้วก็เหมือนกับเรียกว่า ธุรกิจที่มันไม่ มันไม่มีในเรื่องของการเสียภาษีด้วยนะคะ เขาอาจจะทำงานประจำแล้วก็งานที่เกี่ยวกับ สีเทาอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ประสบความสำเร็จเขารวยเพราะว่า รายได้ที่มาจากของสีเทาๆนะคะ เออการขายหวยการขายหวยใต้ดินลอตเตอรี่อะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือแบบคือมันไม่สุจริตหรือว่าหุ้นก็ได้ แล้วก็เหมือนกับว่าตัวของเขาเนี่ยน่าที่จะประสบความสำเร็จเพราะว่าสิ่งนี้จริงๆแล้วไม่ได้รวยเพราะว่าอาชีพการงานปกตินะแต่รวย หรือว่า <coughs> ทำให้คนอื่นเขามองว่าตัวคนนี้รวยเพราะว่าทำอาชีพนะ เป็นลูกจ้างประมาณนี้เนาะก็ไม่มีใครรู้แหละนะคนคนนี้คือขายหวยหรือว่าทำอะไรที่มันไม่สุจริตนะคะมีอาชีพประจำด้วย นะมีคนอื่นที่มองไม่ออกนะคะ นี่แหละคือ ชัดเจนข้อหนึ่งก็คือคนคนนี้นะอาจจะทำอะไรที่มันไม่สุจริตนะคะ และศัตรูในที่ลับของคุณนะคะ เป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายก็ได้ The Empress ถ้าเขาเป็นผู้หญิงนะคะ ก็จะเป็นเหมือนกับ ทำเหมือนพฤติกรรมของเขานะคะ เป็นคนจิตใจดี มีเมตตานะ เป็นคนดูแบบดูรวย ดูเก่ง ดูเลอค่า ดูสวยนะคะ แล้วก็เป็น เรียกว่าเหมือนคนที่มีความสุขอะนะ เหมือนคนที่เหมือนได้รับความรักนะ จากคนในครอบครัวหรือว่าสามี แต่จริงๆแล้ว สามีหรือว่าคนรักนะคะ คือแบบไม่ได้มีความสุขนะ สามีอาจจะไปมีกิ๊กหรือว่าไปมีคนอื่น แต่คนคนนี้ทำเหมือนกับว่าตัวเองเนี่ยคือสามารถเอาสามีอยู่ หรือว่าสามารถที่จะบังคับสามีได้ประมาณนี้ แต่จริงๆแล้วคือสามีเนี่ยเป็นคนที่แบบเรียกว่า คือบอกอะไรก็ไม่ฟัง ไม่ช่วยเหลืออะไรเลย หรือว่ามีนิสัยเจ้าชู้นะคะ เพราะว่าเขามี มีปัญหาในเรื่องของความรัก มีปัญหาในเรื่องของสามีนะคะ สามี เจ้าชู้นะ แล้วก็มีปัญหาในเรื่องของลูกด้วย ถ้าเขามีลูก นะคะ ลูกอาจจะสอนยากบอกยากนะคะ อย่างเช่น บอกให้เรียนคณะนี้สายนี้ ลูกก็ไปเรียนอีกสายหนึ่งนะคะ ประมาณนี้คือแบบมีครอบครัวที่แบบไม่ได้ดั่งใจ นะ แต่ว่าคือทำตัวเหมือนชีวิตครอบครัวมีความสุขนะคะ พลังงานของศัตรูใน ที่ลับของคุณนะคะ แล้วก็ ศัตรูในที่ลับของคุณนะคะ บุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างเพื่อนร่วมงาน จะรู้สึกว่าตัวเขาเนี่ยคือ มักที่จะ มีในเรื่องของ คำพูดหรือว่าการกระทำที่มันแบบ ต่อหน้านะคะ ต่อหน้าเหมือนกับว่ายอมคนอื่นทุกอย่างเลย ต่อหน้าคือแบบเออ ตามสบายเลยจ้า จะเอายังไงก็เอาจ้าจ้าอย่างเงี้ยนะคะ แต่พอเหมือนกับลับหลังนะ แอบไปพูดนะคะ แอบไปเก่งอยู่ข้างหลังนะคะ ต่อหน้าไม่กล้าเถียง แต่พอลับหลังเนี่ยไปบ่นจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บให้คนอื่นฟังนะคะ คือเก่งไม่จริง ต่อหน้าไม่กล้าเถียงหรอก ต่อหน้าไม่กล้าบ่น ไม่กล้าดุคนอื่นนะคะ แต่พอลับหลังเนี่ยไปนินทา ไปนินทาคุณนะคะ หรือว่าไปพูดเรื่องของคุณกับคนอื่นๆนะ ที่ไม่รู้จักนะคะ ไปเล่าสู่กันฟังอะไรประมาณเนี้ย คืออาจจะชอบมีนิสัยที่แบบนินทานะ แต่พอเหมือนกับว่า จะสู้หน่อยนะ จะเถียงหน่อยเนี่ย นะ คุณ คุณอาจจะมีปัญหากับเขา จะทะเลาะกันกับเขาหน่อย คือเขาไม่กล้าเถียงคุณนะ คือเขาจะหลบสายตาหรือว่าหลบหน้าคุณ นะคะ ประมาณนี้ คือเก่งไม่จริง อารมณ์นี้ ศัตรูของคุณเนี่ยคือเบ่ง เบ่งไปงั้นแหละ เบ่ง นะ เวลาที่อยู่ลับหลังนะคะ แต่ต่อหน้าคือแบบ อืม ต่อหน้าคือเหมือนประมาณที่ ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้นะคะ ต่อหน้ายอมทุกอย่างนะ แต่พอลับหลังเนี่ยไปเก่ง และศัตรูของคุณนะคะ เหมือนกับว่า ทำตัวเหมือนเป็นคนดี ทำตัวเหมือนเป็นคนน่าสงสาร นะคะ พลังงานของคนเหมือนกับว่าเป็นคนเฉยๆ เป็นคนจิตใจดี น่าสงสาร นะ อยากจะให้คนอื่นเห็นอกเห็นใจประมาณนี้ อาจจะมีคำพูดหรือว่าน้ำเสียงที่แบบเหมือนพูดแล้วทำให้คนอื่นเชื่อ หรือว่า เรียกว่าคล้อยตามประมาณนี้ ประมาณที่แบบทำตัวน่าสงสารนะ ศัตรูของคุณอ่ะ เออ อ่อนแอนะคะ เออ พูดแบบชีวิตฉันน่ะ น่าสงสารมากเลยประมาณนี้ เหมือนกับว่า เหมือน เรียกว่าเป็นคนที่ไม่สู้คนนะคะ ต่อหน้าไม่สู้คน ทำตัวเหมือนฉันไม่มีอะไรกับเธอนะ อยากจะให้เธอปกป้องนะคะ แต่ลับหลังเนี่ยคือแบบ เหมือนนั่นแหละนะคะ คือไปนินทาคนอื่นไปพูดว่าร้ายคนอื่นนะคะ แต่ต่อหน้าเพื่อนๆ สังคมใกล้ตัวเนี่ยคือแบบฉันไม่มีอะไรกับใคร ฉันไม่ได้มีปัญหากับใคร ฉันไม่กล้าสู้คนหรอกนะคะ แต่ชอบพูดนินทาลับหลังคนอื่น ปัญหาชีวิตของคนอื่น ปัญหาการเงินของคนอื่นด้วยนะคะ แล้วก็รู้เรื่องของคนอื่นอย่างดีด้วยนะ รู้เรื่องของคนในแผนกแล้วก็ไปพูดนะคะ คนคนนี้ และ ศัตรู นะในความลับ คนคนนี้ The Fool นะคะ จริงๆแล้ว ศัตรูในความลับของคุณคนคนนี้ เขา ไม่ได้มีความรู้มีความสามารถโดดเด่นอะไร นะคะ แล้วก็รู้สึกว่า น่าที่จะเหมือน ตัวของเขาเนี่ยนะคะ เหมือนพูดไปหรือว่าแสดงออกไป ประมาณที่เหมือนรู้อะนะคะ จริงๆแล้วคือแบบไม่ได้รู้ไม่ได้เก่งอะไร นะ แต่ถ้าแบบต่อหน้าคนอื่น มักที่จะแสดงตัวว่าตัวเองเก่งนะ แต่จริงๆแล้วไม่รู้อะไรนะ ไม่รู้เรื่องนะ ในเรื่องของการงาน ไม่มีความสามารถพอ แต่ถ้าแบบไปไปถามจริงๆเนี่ยคือไม่รู้เรื่องหรอก แต่ถ้า เอ่อ ประมาณที่แบบรู้มาได้ไง อ๋อ ฟังเข้ามา บางทีก็เหมือนกับแต่งเรื่องแต่งราวมาพูดก็ได้ บางทีก็ไม่รู้เรื่องราวของคุณหรอกนะ แต่ก็เหมือนกับรู้มาและแค่ระคาย แล้วก็มาเล่าสู่คนอื่นฟังเนี่ย ศัตรูในที่ลับของคุณก็จะเป็นนิสัยของการที่แบบเวลาที่ถามหาความจริงแล้วนะคะ ก็จะเฉยๆไปเรื่องอื่น นะคะ ประมาณนี้ เป็นคนที่เหมือนกับว่า คือเรียกว่าพฤติกรรมของเขา นิสัยของเขานะ เป็นคนที่เหมือนกับไม่สนโลก ไม่แคร์โลกอะนะคะ อืม แล้วก็รู้สึกว่าเป็นคนที่ไม่มีความสุข นะ กับชีวิตของตัวเอง ไม่มีความสุขนะ กับการที่ทำ กับงานที่ทำ แล้วก็เหมือนกับ คอยสอดส่องนะคะ พฤติกรรมของคนอื่น เรื่องราวของคนอื่น แล้วก็เอามาพูดนะคะ ทั้งๆที่อาจจะไม่รู้ความจริงเลยก็ได้ นะ เป็นพฤติกรรมของเขาที่มันเหมือนกับว่า คือ ประมาณที่มีนิสัยเหมือนชอบสอดรู้สอดเห็น ชอบยุ่งเรื่องราวของคนอื่นประมาณเนี้ย ศัตรูในที่ลับของคุณนะคะ บอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วฉันไม่รู้อะไรนะฉันไม่รู้เรื่องราวของใครนะแต่แบบเหมือนรู้ทุกอย่างนะคะเวลาที่แบบลับหลังถ้าแบบคุณมีปัญหาอะไรมีเรื่องอะไรที่ไปเล่าให้เขาฟังเนี่ยเขาก็รู้จากปากคุณแล้วเขาก็ไปเล่าหรือว่าเขาจะทำเป็นเหมือนกับต่อหน้าเนี่ยเขาไม่ได้อยู่กับใครเขาไม่ได้สนใจใครแต่เขารู้จักหมดทุกคนนะคะประมาณนี้นะศัตรูของคุณน่ากลัวที่สุดนะทำเป็นเหมือนไม่รู้ไม่ชี้แต่คือจริงๆแล้วรู้หมดทุกอย่าง ก็ได้เช่นกันนะคะเป็นศัตรูในที่ลับที่แบบน่ากลัวมากๆต่อหน้าเราทำเป็นแบบไม่รู้จักกับใครเวลาจะตีสนิทกับเราแต่พอลับหลังเนี่ยนะคะทักทายคนนั้นทักทายคนนี้อันนี้คือน่ากลัวที่สุดนะ เรามาดูกันนะว่าคุณควรจะระวังศัตรูในที่ลับของคุณอย่างไร เพราะว่าพฤติกรรมของเขาที่แบบเหมือนชอบทำอะไรที่มันลับหลัง ก็นะคะสิ่งที่ควรพูด นะก็คือเป็นเรื่องงานนะคะสิ่งที่ไม่ควรพูดก็เป็นเรื่องที่คุณอยากจะเก็บเป็นความลับนะในเรื่องของการเงินในเรื่องของรายได้ปัญหาครอบครัวหรือว่าความทุกข์อะไรบางอย่างที่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวของเราครอบครัวของเรานะคนรักของเรานะนิสัยของเราอะไรประมาณนี้หรือว่าความลับนะคะที่อยู่ในใจเราที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยพูดไปแล้วเราต้องเสียชื่อเสียงแน่เลยก็ไม่ควรที่จะพูดให้ศัตรูคนนี้ฟังเพราะว่าเขาจะตีเนียนมากเลยกับการที่แบบฉันเป็นคนดีในสายตาคนอื่นนะคะคือฉันไม่รู้จักใครหรอกเออประมาณนี้นะคะก็ทำตัวแบบ innocent นะคะใส่ซื่อบริสุทธิ์เนี่ยก็ไม่ต้องไปไว้ใจเพราะว่ารู้สึกว่าศัตรูในที่ลับของคุณ เขาก็มีความคิดหรือว่านิสัยนะที่แบบอาจจะมีความอิจฉา มีความอยากเป็นอยากเด่นอยากดังอยากดีอยากได้เหมือนกันกับคุณหรือว่าอิจฉาคนอื่นๆนะคะ ก็อยากจะไปแสดงเอ่อไม่ต้องไปแสดงตัวตนที่แบบ มันจะทำให้นะเดือดร้อนภายหลังเนาะ ในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองในเรื่องของปัญหาชีวิตในเรื่องของเอ่อเราเป็น เราเป็นศัตรูกับใครหรือว่าเราไม่ชอบใครหรือว่าเอ่อคนไหนที่ ไม่ชอบเราแล้วเราไปบ่นนะฉันรู้สึกว่าคนนี้ไม่ชอบฉันนะไปบ่นให้คนนี้ฟังนะเดี๋ยวคนนี้มันก็จะไปเล่าให้คนนั้นฟังประมาณเนี้ยศัตรูของคุณจะมาในรูปแบบของการที่ต่อหน้าเขาจะทำดีกับคุณหรือว่าเฉยๆหรือว่าไม่ได้สนใจใครนะคะพอเขา นะเหมือนคุณแบบมีปัญหาอยากจะไปคุยกับเขา นะทำตัวสนิทกันเนี่ยก็เหมือนกับว่าคือเนี่ย เหมือนกับผู้หญิงกับสิงโตหรือว่าเราเป็นมนุษย์นะคะแล้วก็ศัตรูของคุณในที่ลับเนี่ยคือเป็นสัตว์นะคะเราก็ไม่รู้ว่าวันไหนมันจะกัดเราวันไหนมันจะเหมือนกับเอ่อทำร้ายเราประมาณนี้ก็ต้องระวังระวังตัวในการใช้ชีวิตในสังคมที่ไม่น่าไว้ใจ นะคะ ก็ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ